ขั้นแรกที่สุดของการจะแก้ปัญหาในครอบครัวเรานะครับ คือการยอมรับซะก่อนว่าเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้เกิดปัญหานั้น ไม่มากก็น้อย รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ไม่ว่ายังไงเรามีส่วนมากๆนะครับ ที่ทำให้ ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาระหว่างความสัมพันธ์เรากับสามีภรรยา หรือเรื่องราวของการเลี้ยงลูกวัยรุ่น ปัญหาบางอย่างเรื่องของราวของความไม่เข้าอกเข้าใจกัน หรือปัญหาพฤติกรรม ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในบ้าน ขอให้รู้ไว้ครับว่าจริงๆแล้วเรามีส่วน ไม่มากก็น้อยอ่ะที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง บางคนฟังคำพูดนี้แล้วก็อาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับ รู้สึกยากแก่การเชื่อมากเลยว่าเอ้ยเราจะมีส่วนยังไงเราก็ดีพอแล้วนี่เราก็เป็นแม่ที่ดีแล้วเราก็เป็น ภรรยาที่โอเคแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราแล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุยกันในห้านาทีไม่มีวันจบแล้วนะครับ แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาถ้าเกิดเรามีเวลาเวลามีโอกาสที่จะใคร่ครวญตนเอง มี สติและปัญญามากพอที่จะ ทบทวนพฤติกรรมการกระทำ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ทั้งที่ในอดีตในปัจจุบันหรือในช่วงเวลาต่างๆที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะจำไม่ได้เนี่ย เราจะค้นพบความจริงข้อนี้แหละครับว่า ทุกความดีเลวของผู้คนทุกความ ทุกการกระทำของผู้คนที่อยู่ในครอบครอบครัวเราเนี่ย มีเราเข้าไปเกี่ยวข้องเสมอ มีเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งเสมอครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวไง ไม่รู้ตัวเพราะว่าไม่ได้ใคร่ครวญไม่ได้รู้จักตัวเองมากพอไม่ได้ทบทวน พอไม่ได้ทบทวนมันก็กลายเป็นอดีตพอเป็นอดีตนานๆเข้าเราไม่ใส่ใจ อดีตเหล่านั้นก็จะกลายเป็นปมปัญหา เราเลยมักจะเจอ แม่ ที่พูดจาบางอย่าง สร้างปมผ่านคำพูด ให้กับลูก พอผ่านมาปุ๊บพอย้อนกลับไปเอ้ยจำไม่ได้เลยว่าเคยพูดประโยคนี้ด้วยจำไม่ได้เลยว่าเคยรู้สึกแบบนี้ หรือจำไม่ได้เลยว่าเคยทำแบบนี้ด้วย เราเลยเจอสามีที่ เคยพูดบางอย่างทำร้ายจิตใจภรรยาหรือลูก และในปัจจุบันเขาก็จำไม่ได้ เขาก็ลืมไปแล้ว ว่าเขาเคยพูดคำคำนี้ จนแม้กระทั่งวันที่ เรามีโอกาสพาเขาย้อนอดีตพาสะกดจิตหรือหรือแม้กระทั่งกับคนที่รับฟังหรือคนที่ถูกกระทำมาเฉลยความจริงว่าเขาโดนอะไรมา เราถึงจะนึกออกหรือบางทีเราก็แทบจะนึกไม่ออกด้วยซ้ำนะครับ ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วทุกความดีเลวของผู้คนทุกการกระทำพฤติกรรมของคนในบ้านมีเราเป็นส่วนหนึ่ง ที่ก่อให้เกิดสิ่งนั้นอยู่แล้วครับ ไม่มากก็น้อย ดังนั้นวันนี้ อยากจะเชื้อเชิญทุกคน ที่ใช้ชีวิตกันแบบครอบครัว กลับมาใคร่ครวญทบทวนตนเองเวลาที่เราเจอเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจเจอพฤติกรรมที่เรารู้สึกไม่โอเคของคนในบ้าน ขอให้รู้ไว้ว่าเราเองมีส่วน ที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว การคิดแบบนี้ไม่ได้คิดเพื่อให้เรามาโทษตนเองมาแบบโอ้โหโบยตีตัวเอง ไม่เมตตาตัวเอง อันนั้นก็คือไม่เมตตาตัวเอง แต่หากการคิดแบบนี้เพื่อให้เรากลับมาใคร่ครวญทบทวน มามองตัวเองก่อน จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าศาสนาพุทธอะ แท้จริงแก่นแท้ของมันอะคือการฝึกมองตัวเอง เราต้องฝึกมองตัวเองฝึกปรับตัวเองฝึกเข้าใจตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปมองคนอื่นอย่าส่งจิตออกนอก แต่มนุษย์ส่วนใหญ่เวลาเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวเช่นลูกไม่ได้ดั่งใจบางอย่างสามีเป็นคนที่ไม่น่ารักพฤติกรรมไม่ดีภรรยาเป็นคนที่ไม่ได้ดั่งใจบางเรื่องเรามักจะชี้นิ้วและมองไปที่คนอื่น แล้วก็เฝ้า ถามหาว่าพฤติกรรมเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ผ่านเข้าไปอีกบางครอบครัวก็กลายเป็นโทษสังคมโทษเกมโทษสื่อออนไลน์โทษโซเชียลโทษสิ่งต่างๆรอบตัวไปหมดเลยว่าอ๋อนี่น่าจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งของการเกิดพฤติกรรมนี้ จะลืมไปว่าเอ๊ะ ก็ เรานี่แหละมีส่วนเหมือนกันนะที่ ที่ทำให้พฤติกรรมนี้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าพฤติกรรมใดเกิดขึ้นในบ้านจะดีหรือเลว เรามีส่วนเสมอ นี่คือข้อคิดวันนี้ ฝากไว้ให้ทุกคนที่มีครอบครัวและอยากพาครอบครัวตัวเอง ไปสู่ความเข้าอกเข้าใจกันอยากให้ครอบครัวอบอุ่น จงมองกลับมาที่ตัวเองก่อนเสมอ การจะแก้ปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นในบ้านได้ทุกปัญหาเลยนะครับ ต้องเริ่มต้นจากการยอมรับให้ได้ก่อนว่าเออเฮ้ยเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่ะ เราอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเราอาจจะมีส่วนร่วมที่ทำให้เกิดปัญหานี้และแน่นอนว่าส่วนใหญ่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ถ้ายอมรับได้ใคร่ครวญเราจะค้นพบสาเหตุซึ่งสาเหตุแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะบางทีเราละเลยบางอย่างจะเป็นเพราะบางทีเราคิดว่าเราทำหน้าที่ได้ดีแล้วเออแต่เราลืมไปว่า คำว่าดีของเรากับคำว่าดีของอีกฝ่ายมันไม่เท่ากันมันคนละเรื่องกันเช่นเราเป็นสามีที่ดีมากแล้วเราทำงานหาเงินเราเป็นภรรยาเราเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมมากเลยเป็น working woman ทำงานหาเงินไหมลูก แต่เราไม่มีเวลาให้ลูกเลยในวัยเด็ก เราเผลอคิดว่าเราทำดีแต่เราทำดีผิดผิดเรื่องผิดช่อง เนาะนี่ยกตัวอย่างสั้นๆยังมีอีกหลายสาเหตุที่เป็นส่วนที่ทำให้เกิดปัญหาบางอย่างจากตัวเรานั่นแหละ คิดอย่างนี้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้ให้มาโบยตีหรือเคี่ยนตีหรือโทษตัวเองรู้สึกแย่รู้สึกผิด อะไรขนาดนั้น แค่ให้กลับมามองตนเอง ถ้าคิดไม่ออกหาผู้เชี่ยวชาญหาคนที่ สามารถค้นลงไปในครอบครัวของเราได้ว่า มันเกิดจากอะไร เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกบ้านในการสร้างครอบครัวให้อบอุ่น และลูกวิ่งเข้าหาครับ